ครับนี่ก็ย่างมาจากหม่องจอดรถครับ ครับผมนี่ก็หม่องทางลงหาดครับผม หาดดอกเกด เป็นบันไดเป็นแปลกๆ <laughs> ที่ย่างเป็นจอกๆเอา นี่ก็เป็นหน่วย ปฐมพยาบาล โรงพยาบาลกาฬสินธุ์แม่นบ่ครับผม มาจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เลยบ่ครับ โอ้แสดงว่ามาเข้าเวรบ่ครับผมโอ้มาทักทายครับผมเป็นไหนครับผม อยู่เป็นเวรเลยบ่จนฮอดวันที่16 17เลยบ่ครับอ๋อสลับกันมาครับครับผมขอบคุณนะครับ ข้างล่างครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง banana boat เอาอันนี้ปกติมันโนแมนทางลงเนี่ยแต่มันคือทางลัดลงซะนะ อันนี้มันคือทางลัดลงตัวนี้ ครับอันนี้ก็ ลงมาฮอดหาดแล้วครับ ที่เห็นมุมสูงเดี๋ยวสีไทยมุมสูงให้เบิ่งนำ อันนี้ก็เริ่มเมื่อแล้วครับผม 4-5 โมงแลงแล้วก็แสงสวยแต่จริงๆแล้ว ถ้าสิมาเล่นน้ำในเล่นช่วงนี้แหละครับผม มันจังบ่ฮ้อนบ่แดด เดี๋ยวผมพาลงเบิ่งข้างในไกลๆ โอ้ขี้ข้านไส้ เข่าขาเด้บัดนี้ รู้สึกว่าเพิ่นสีเมื่อยแล้วล่ะครับคุณมีหอดสายไหม สายไหมง่ายวัดก็มาอยู่นี่แล้วครับ ทักทาย ก็เป็นสีสันครับ สีสันหาดดอกเกด อันนี้ทีมงาน banana boat บอกครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ banana boat บ่แม่นรปภได้แม่นบ่ครับมีบ่ครับ อันใช่ครับโอ้นี่ครับ banana boat หาดดอกเกดอีหลีครับทีมงานอีหลี อาจารย์เขาเอิ้นว่าอาจารย์ banana boat บ่ครับ
ก็เป็นทีมงาน
ผมเคยได้ยินอาจารย์นักดนตรีนะครับอาจารย์ banana boat อัน แนะนำตัวเลยครับผมชื่อหยังครับผมชื่อเรียน
ผมต้องศักดิ์ ผู้พันนาครับ
อยู่ไสครับอยู่บ้าน
ผมก็อยู่หาดดอกเกดเท่านี้แหละครับ
อยู่หาดดอกเกดเนาะครับอันนี้เฮาเฮ็ดหยังครับผมอยู่ในนี่
ครับก็มา
ธุรกิจ
ครับธุรกิจก็คือส่วนของเรือเป็น banana boat และโซฟานะครับเรือ
อ๋อ
ทางหาดดอกเกดเท่าเนี่ยครับผมกับเป็นประธานอยู่นี่แหละครับ
เป็นประธานเนาะประธานประมาณว่าเป็นกลุ่มเป็นทีมงานเลยแม่นบ่ครับอยู่นี่ค่าบริการหลายปานใดครับนี่รอบหนึงรอบหนึง
ครับผม ครับผมเป็นกลุ่มทีมงาน ค่าบริการเนี่ยก็คือถ้าเป็น banana boat เนี่ยจะ300 บาทนั่งบ่เกิน6คนใน3รอบครับ
อ๋อสามรอบ
ครับลำตัวเลนของเฮาอยู่เดี๋ยวนี้มีอยู่2ตัวครับกับโซฟาโซฟาราคาอยู่400 บาท
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับเป็นนั่งหันหน้าหากัน
4-5รอบ แม่นครับตัวนั้นนั่งบ่เกิน5คน
อ๋อมันก็สิได้อีกอรรถรสหนึ่ง
ครับอรรถรสหนึ่งครับ
ครับช่วงปิดหยุดยาวหรือจังไดหรือว่าช่วงหยังอากาศร้อนๆนี่กันแน่ฝากแน่ครับฝากแน่
ครับผมจังไอของเฮาเนี่ยครับสำหรับเขื่อนลำปาวของเฮาเนี่ย จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับเนาะ ไอเรื่องของเล่นทางน้ำเพราะว่าจะเป็นห่วงยาง banana boat เรือกล้วยอาหารการกินทุกอย่างครับ พวกเขา
สมบูรณ์เลย
มีทั้งปีครับมีทั้งปี
ตลอดปี
แล้วก็ครับแล้วก็ขอแนะนำว่าจากปี 62 เนี่ยนายท่านก็เปลี่ยนใหม่มานโยบายต่างๆอาหารจากเคยว่าแพง
ครับ ครับ
จากเคยบ่สะอาดครับเดี๋ยวนี้สะอาดหมดแล้วครับปรับเปลี่ยนกันใหม่หมดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ อาหารก็เหมาะสมแม่นบ่ครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้
บัดนี้บ่มีขอขาดอาหารเด้เนาะแม่นบ่
ครับแมน
ครับผมเอาเชิญ
ครับจึงขอ
ชวนเนี่ยครับผมปิดท้าย
เรียนเชิญทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านบ่ว่าที่เป็นอยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพกรุงไทยก็สร้างครับสิผ่านไปผ่านมาเนี่ยกันผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคือหาดดอกเกดนะครับให้มาชมให้มาดูนะครับว่าสถานที่ตรงนี้เป็นทะเลน้ำจืดที่น่าเที่ยวจริงๆ
ครับผม
บรรยากาศก็น่า
ครับ
นั่งน่าเที่ยวครับ
เนาะ แรงๆ4 โมงแลงนี่ยังเล่นได้อยู่เด้นะครับเนาะ
ยอมรับแม่นครับคำก็ยังมีครับ
แฮงดีเนาะผมว่าสิบ่แดดฮ้อนนำ
แม่นครับแรงมาแห่งม่วนครับ
ครับผมครับขอบคุณนะครับผม
ยังไงก็ขอฝากครับผมครับขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับนี่ครับทีมงานครับผมหันหลังให้แน่ครับผมสิได้ไทยโอ้นี่ครับ banana boat หาดดอกเกดนะครับผมขอบคุณครับผมคุณลุงครับนี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็มองพักผ่อนหย่อนใจ ไอ้คนกาฬสินธุ์ครับบ่แม่นว่าทุกเทศกาลเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับไอ้ช่วงสงกรานต์ก็มาได้ครับ อันนี้คือเจ้าของเพิ่นบ่ครับนี่
แม่ครับ
อันเพิ่นคือสิ่งดีแท้
ครับ
<laughs> ฝีมือเลยเนาะ อ๋อ อันนี้ก็เช่าบ่ครับผมเช่าได้บ่
ตัวนี้บ่ครับ
ไอเรือไอ้นี่ไหมครับ
เช่าได้อยู่ครับแต่ว่าหันบ่ค่อยปล่อยหรอกครับเพราะว่ามันหนาเทศกาลครับอันตรายครับอันตรายครับ
อันตรายเนาะโอ้ใช่ใช่ใช่เรื่องห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ
มันไม่เหมือนทะเลครับ
นี่กะโอ้ครับถามไอ้เราสัมภาษณ์นี่
ครับผมพี่
ไอเป็นทีมงานเพื่อนเดียวกันบ่ครับ
ครับผมทีมงานเดียวกันเลยครับ
อ๋อบ้านอยู่ไสครับผมอยู่แถวนี้บ่
บ้านอยู่บ้านปากกล้วยครับพี่
อ๋อบ้านปากกล้วยทางเข้ามานี่ครับ
ใช่ครับ
ไอแสดงว่าช่วงนี้ยังบ่ได้คึกคักเนาะ
ยังครับพี่
ผมว่าอาจสิมืออื่นมือฮื้อล่ะผมสิบ่มาเลย <laughs> ผมก็เลยไหลมาก่อน
ครับผมน่าจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวเชียว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับโชคดีครับครับลำรวยครับลำรวยครับผมว่าจัดคิวบ่หวาดบ่หวานล่ะครับ
ครับผมครับครับผมพี่ครับ
พอได้เบิ่งบรรยากาศครับผมเอา ผู้ใดสนใจก็มาได้ครับเด้อ ไอ้มองภาพพออยู่แต่หาดดอกเกดเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอันนี้ก็มีพี่น้องบ้านเฮา นะครับมากินข้าวมากินตำบักหุ่ง นะครับพอได้เห็นบรรยากาศเนาะภาพเลยครับเพิ่นกำลังมาใส่บริการอีหลีครับ ครับ เอาเลยครับผมเอาเลยครับผมตามสบายเลยครับ ผู้ใดมีห่วงส่วนตัวก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะผมว่า <laughs> เอาแม่นบ่ครับเพิ่มเขาเอิ้นว่า safety 2 เท่าเนาะ อ๋อผมจะได้เบิ่งบรรยากาศครับนี่เตรียมตัวแล้วครับ บ่ต้องไปไกลฮอดทะเลแล้วครับอยู่นี่ก็คือทะเลละ ของกาฬสินธุ์บ้านเฮาเนี่ยแหละครับผม
เจ้าเพจอีหยังนี่
เดี๋ยวตามคนใน YouTube เจอเลยครับ
เพจอีหยัง
บอกว่าพิมพ์ว่ากาฬสินธุ์หาดดอกเกดเห็นเลยครับ
ใหญ่บนตัวได้
เอาใหญ่เพิ่นตัวได้แม่นบ่ครับแม่นความอยู่เมื่อกี้หัวเตียพักไอ้แวะเบิ่งตำบักหุ่งอยู่ฝั่งนั้นครับ มองพันน้ำครับ เพิ่นกระมวลหลาย โอ้รับทรัพย์แล้วครับรับทรัพย์แล้วรับทรัพย์หรือร่วมทรัพย์ครับ <laughs> เอาครับเพิ่นสีลุยแล้วครับบ่มีการ tag team ก็บอกแตะมือก่อนไหมครับแตะมือกันก่อนนะ เอาพอได้เห็นบรรยากาศครับอันนี้บ่ได้สั่งภาพเด้ผมมาถ่ายพอดีเท่านี้ครับ ครับเพิ่นลงไปแล้วครับเป็นกรุ๊ปใหญ่แล้วครับ เอานางเลี้ยงตามอายุครับว่าท่านว่า
ยังตามมาอยู่บ่กล้าลงเลยบ่กล้าลง บ่เท่บ่เท่คนละ
<laughs> พอมีการถามเนี่ยมันเป็นคำศัพท์เฉพาะได้นี่ เล่นเท่บ่ว่าท่านว่าครับหาเบิ่งนะครับ ความเล่นบ่ <laughs> โอ้เพิ่นอยากได้นะอยากปีนเผาหรือบ่ปีนเผาว่าท่านวะ โอ้นี่ครับนี่หาดทรายเทียมอีหลีเด้ทรายเด้โอ้ผมจำได้แล้วผู้ว่าผู้ชง ผู้ที่กุดใสครับเพิ่นเอางบลงมาครับหาดทรายเทียมตอนแรกก็มีคนหัวเพิ่นได้ว่าโอ้ยทรายมันก็สิเหีย บ่ได้แท้เพิ่นมีหยังข้างล่างอยู่ได้ครับกันไว้ทรายเทียม ผู้ว่าผู้ชงโพธิกุศลเพิ่นเกษียณแล้วครับผมขอบคุณท่านผู้ว่านำ โอ้รอดบ่เนาะครับบัดนี้ <laughs> คือปีนจังซั่นเนาะ เอาพอได้เห็นบรรยากาศครับ
แล้วว่าจะไปไว้บ่ล่ะ
อันมันบ่แม่นคือขึ้นลิฟต์เด้เนาะ เวลาขึ้นลิฟต์คนเต็มมันสิเสียงดังนะครับ อ๋อน้ำหนักบ่ฮอดเนาะครับเนาะ2 4 6ครับ6คนครับอายุร่วมกัน600พอดีครับคันนี้ครับ ครับเอาโบกมือให้กล้องผมนะครับผม ครับ before นะครับผมเดี๋ยวจะดู after ครับข้างหลังนะครับ ไปแล้วครับผม เอาโชคดีเด้อครับอันนี้บรรยากาศอยู่ banana boat ครับอยู่ที่หาดดอกเกดครับไปแล้วครับอย่าเผาตกได้ครับเสียเด้ โอเคครับไปแล้วครับเพิ่นสิซิ่งมาได้กระถาเบิ้งครับไปแล้วครับ ช่วงเทศกาลเนาะคนก็สิหลายกว่านี้ครับ โอ้สูตรครับ บ่ลงแหมโอ้ฝีมือเด้อ หยอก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  นี่มีไอสัญญาณอยู่นี่มันมี Wi-Fi ขึ้นมาตุ๊ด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 แล้วว่ามีอย่างมาครับผม
ไฟนุ่ม
Wi-Fi
เป็นนะครับ
ครับผม อ๋อ โอ้น้องเพิ่นมาครับป้าโอ้น้องเพิ่นมาครับป้า สวัสดีจ้าลูกมาจากไสครับผม
สารคามค่ะ
มาจากสารคามอยู่ไสล่ะ
โกสูง
สารคามไอ้เพิ่นว่าน้ำหมอต้องบ่ครับ
อ๋อสองอยู่จ้ะตั้งแต่สูงใส่
น้ำหมอต้อง
มีตัวไหนใส่หนู
ท้องสีเสียเพิ่นว่าโอ้น้องหลาเพิ่นมาใส่บริการครับ ครับพอได้เห็นบรรยากาศครับอันต่างกันกับกุ้มเมื่อกี้นี่แหละครับก็เรียกว่า อันนี้150เนาะ ครับผม <laughs> เมื่อกี้เพิ่นอายุหลายเพิ่นเลยคิดหลายว่า600ครับเดี๋ยวน้องหลาจะได้เบิ่งใน YouTube เด้อ
วิ่งเชียร์นะครับ
หนูมาจากโทษมาจากไสครับอำเภอ
ใหม่ค่ะมาจากโกสูง
อ๋อมเอาอยู่สารคามเหรออยู่มมสบ่
ยา
บ่
อ๋อ
โอ้จังแม่น
ค่ะ
จะมีตัวล็อกอยู่3ตัวนะลูกจะมีตัวล็อกอยู่ 3 ตัวหนู
อันนี้อะไรคะ
safety ให้ดีนะลูกนะ
เชียร์ครับ
พวกหนูเรียนมมสไหมเรียน
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ไสเอาแนะนำตัวเลยเอาเพื่อจะได้เจอกัน
สวัสดีค่ะ อยู่ คณะบัญชีปี1นะคะ อยู่มมสค่ะเรียนการบัญชีและการจัดการ
ครับ น้องปีไอจี
ชื่อป๊อปปี้ค่ะ IG ป๊อปปี้
เอาอีหลี
KYR
เอาน้องป๊อปปี้
อยากใส่สีชมพูค่ะ
บอกเฟซบุ๊กหน่อยเผื่อผมจะไปค้นหา
เฟซบุ๊กชื่อกัญญารัศมีแสงภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษเนาะลุงเนาะโอเคครับผมน้องป๊อปปี้นะครับ อันนี้เลยค่ะน้องยังครับ
ชื่อจี๊บค่ะ
อ๋อนึกว่า
เรียนศึกษาศาสตร์ค่ะ
อ๋ออยู่ศึกษาศาสตร์แต่ว่าเป็นเพื่อนกันหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าอ๋อแต่ว่าอ๋อกำลังจะเข้าปีนี้
ปีหนึ่ง เข้าแล้วค่ะจะขึ้นปีสอง
โอ้ยกับปีสองกับปีสองเดี๋ยวว่าปีหนึ่งท่านว่า
เรียนอยู่เนาะ
ปีหนึ่งเขาไปรับอยู่บขสเมื่อกี้นี่ เขาเห็นอยู่โอเคครับเอาไปลุยครับฟังนี่ก็เลยบ่ได้ทายเลยโอ้ยเหลียวเห็นทั้งนี้เห็นผู้สาวน้อยหลายกว่า ฟังนี่ก็เลยถิ่มเลยครับ พอได้บรรยากาศครับ <laughs> โอ้ เหมือนนี่เรียกว่าสาวมมสนี่เหมือนนี่วะ โอเค
ติดแรงนะคะอย่าติดแรงนะคะอย่าให้
เดี๋ยว
เอาลงมัน
พี่จะไปค้น Facebook นะเดี๋ยวได้แอดกัน
เอากล้วยลง
เอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน ครับสาวมมสครับเพิ่นมาเที่ยวหาดดอกเกดครับโชคดีได้มามื้อนี้คนบ่หลายบ่หลาย แต่ถ้ามาวันพรุ่งนี้มาลืนโอ้โหรับรองเลยครับรถติดเอียดเลย มันไม่อันตราย
ไม่เทได้ไหมคะอย่าติดแรงนะคะไม่เท
ไปแล้ว <laughs> ไปเร็วอีหลีวะ โอ้อันคือเร็วกว่าขั้นนั้นแหมเอาแปลกเลยวะนี่ เอาพอได้เป็นสีสันคลิปเนาะ ครับแต่บ่มีเป็นนี่ก็ซื้อบัวได้ม้วนแล้วครับ หายไปเลยครับ แล้วก็ใช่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 แล้วครับ โหดเลยวะ <laughs> สาวมมส <laughs> โชว์ป่ะเนี่ย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับผม มีคนมาติดตามช่องแล้ว โอ้โชว์สาวเดี๋ยวว่านี่มา อันนี้กับพี่น้องไทยบ้านเฮานะครับเนาะมาเที่ยวมากินนะครับสวัสดีครับมาจากไสเนาะกลุ่มนี้ครับผม มาจากไหนครับผมจากไหนครับ จากไหนครับผม
เทพ
อ๋อจากกรุงเทพมาพักผ่อนเนาะ
ไอ้ที่ถ่ายรูปไปเท่าไหร่เนี่ย
วิดีโอครับวิดีโอครับ
ช่องไหนทีวี
เป็นช่อง YouTube ของกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวเราได้เจอครับผม ครับโชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับโอ้คนกำลังแสบกำลังม้วนครับ โอ้ครับน่ารักหลายครับผม ม่วนหลาย <laughs> โอ้เพิ่นเมื่อยเมาสงสัยเมาเรือนะครับผม <laughs> ครับผมไปแล้วครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศครับ โอ้ผมมีอย่างแปลกๆผมขอทายก่อน โอ้มีอย่างนอกบัดนี้ครับนี่ อันผมมักไอ้สติกเกอร์ข้างหน้านี่นะครับ อย่าถีบหัวส่งเลยปะ <laughs> โอ้แซวครับเดี๋ยว เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอยู่ในหาดครับผม คุณน้าขายหยังนี่ โอ้ซาลาเปาแต่ว่าดีไซน์ดีมาเลยซาลาเปาในเรือนะครับนี่ นะครับ จะไหนกระแซบครับอยู่นี่ครับเพิ่นเมื่อย ขนมจีบซาลาเปาน้องโอ้แสงสวยครับตัวนี้ครับ คุณน้าซื้อเหรียญหยังซื้อเหรียญหยัง ซื้อซ่าเนาะบ้านอยู่ไสครับนี่ บ้านโอ้บ้านปากกล้วยนี่ มีแต่คนปากกล้วยไม่เฮ็ดเวียกแถวนี้ตัวนี้ หาเงินครับ โอ้ครับผมค้าขายครับ สุดยอดสุดยอด ข้างหลังครับ banana boat เดี๋ยวถามน้องเพิ่นว่าแซ่บบ่ แซ่บครับ ไม่ได้ <laughs> เอาแบบเทือนๆนี่แหละครับบ่ได้ตั้งโตเลย โอ้ขายดีเลยไหม ปกติยังได้มีเจ้าเดียวเนาะอยู่นี่เนาะ เอาครับผู้ชายพายเรือเพิ่นว่า ครับเป็นซาลาเปา นะครับเด็กๆมาเต็มเลยครับ เอาปิดคลิปซ้ำนี่แหละครับผมขนมจีบซาลาเปาหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least